หลายพันคนหลายหมื่นคนเข้าสู่เส้นทางการปลดหนี้ที่สร้างมาแล้วทั้งชีวิตได้งานที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้ครับเป็นงานของคนไทยเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ภายใต้กฎหมายไทยถูกกฎหมายทุกข้อไม่ใช่งานลงทุนไม่ได้ชวนไปซื้อของมาสต็อกและให้ไปโพสต์ขายไม่ได้เป็นงานแชร์ลูกโซ่โอเคนะฮะสามอย่างนี้ครับจำไว้เลยมันไม่ใช่สามอย่างนี้ นะไม่ใช่งานลงทุนไม่ใช่งานสต็อกสินค้าเพื่อไปขายและไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แต่งานที่ผมกำลังเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้เป็น4อย่างนี้ฮะมันเป็นหนฮะมันเป็นงานของผู้บริโภค2ครับมันเป็นงานที่สามารถปลดหนี้ให้เราได้รวดเร็ว3ม,มันสามารถปลดหนี้ให้เราได้ค่อนข้างเยอะ4ครับมันสามารถปลดหนี้ให้เราได้ในระยะยาวนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องการงานรายได้เสริมที่เป็นแค่ผู้บริโภค แล้วสามารถปลดหนี้ได้เร็วปลดหนี้ได้เยอะแล้วก็ปลดหนี้ได้ยาวๆนะครับงานอินดีมใช่ฮะงานอินดีมเนี่ยถูกต้องเลยนะครับใครแชร์ไลฟ์นี้ให้กับคุณกะลุนาติดต่อกลับไปหาเขาเพราะเขานั่นแหละจะพาพี่ปลดหนี้จริงๆนะฮะมีหลายคนแล้วนะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แล้วก็เข้ามาจากการแชร์ไลฟ์ติดต่อกลับไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้ นะครับว่ามันมีคลิปวิดีโอตัวไหนที่จะดูเพิ่มเติมได้บ้างแล้วเขานั่นแหละจะพาเราปลดหนี้ลองมาดูกันครับว่าเรื่องที่ผมกําลังบอกอยู่ตอนนี้เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เท่าไหร่ผมใช้คําว่าสร้างรายได้ให้กับเราได้เท่าไหร่หมายถึงผมกาลังจะเปิดให้ดูนะฮะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าก่อนที่เราจะไปรู้เนื้อหาเรารู้ก่อนว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงเสียเวลาดูไหมลองเข้าไปดูกับยศนะ ว่าถ้าพี่มีรายได้แบบนี้พี่จะสามารถปลดหนี้ของพี่ได้ไหมริ้วรอยบนหน้าผากพี่จะหายไปได้หรือเปล่าลองดูนะพอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยอันนี้ฮะคืองานที่เรากําลังมาบอกครับว่ามันเป็นงานเสริมนะฮะนี่คืองานที่ชื่อว่าอินดีมนะครับงานที่ชื่อว่าอินดีมหลังจากเราเข้าร่วมเป็นสมาชิกแล้วนะฮะเข้าร่วมยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่หลังจากเข้าร่วมแล้วเราจะได้เว็บไซต์นี้มาเป็นเว็บของเราเลย นะครับอันนี้ของผมนะยศจันทนะเสวีอยู่นี่ผมจะเข้ามาให้ดูในรายงานครับที่นี่จะมีโบนัสให้หลายข้อมากเลยเห็นไหมมีตั้งแต่โบนสัสไซเคิลโบนัสออเซลซื้อซ้ํยี่สิบชั้นประวัติซื้อสินค้าออเซลโบนสัสคะแนนท่องเที่ยวเตียยตําแหน่งเกียรติยศเยอะแยะมากมายลองไปดูตรงนี้ก่อนที่ผมบอกว่าปลดหนี้นะครับที่บอกว่าปลดหนี้คือโบนสัสข้อที่1เลยฮะปลดหนี้ได้เยอะและปลดหนี้ได้เร็วคือโบนสัสข้อที่1จ้ะ ไปดูกันในเดือนมกราคมเนาะไล่มาตั้งแต่วันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆครับมันคำนวณมาทุกวันจนถึงเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะหลังจากคำนวณเสร็จเรียบร้อยปั๊บจะมีรายได้เกิดขึ้นครับลองมาดูกันก่อนนะว่ารายได้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้พี่ๆปลดหนี้ได้จริงเป้าวะวันที่หนึ่งครับรายได้ที่คำนวณมาให้ในรหัสผมเนี่ยก็คือเจ็ดพันสองร้อยบาทนะฮะ ก็ฟังดูเหมือนไม่เยอะเนาะเออก็เจ็ดพันสองเลฮะครับอุ้ยวันที่สองเข้ามาสองหมื่นะฮะวันที่สามครับสี 4. อะไปดูกันเยอะๆเลยนะครับดูตัวเล็กๆเอาละกันเป็นวันๆไปนะดูที่ช่องรวมเงินนะก็เป็นวันๆวันๆวันๆไปครับจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดคือเมื่อวานนะฮะวันก่อนเข้ามาหมื่นสามเมื่อวานเข้ามาอีกหมื่นสี่นะฮะ รวมแล้วเนี่ยผมมีรายได้ถึงวันนี้นะครับมีรายได้ถึงวันนี้อยู่ที่สามแสนเจดมืนสี่พันแปดร้อยบาทก็ครับเนี่ยถ้ามีรายได้แบบนี้พี่คิดว่าพี่จะปลดหนี้ได้ไหมอ่ะทุกคนครับจะเรียนบอกอย่างนี้ฮะผมไม่ได้เพิ่งทำธุรกิจเสริมตัวนี้เป็นเดือนแรกไม่ใช่ที่พี่เห็นผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยผมทำมาแล้วหกเดือนกว่าเกือบเจ็ดเดือนแล้วนว้ยงานนี้เกือบเจ็ดเดือนแล้วนะฮะ ผมทามาไม่ใช่เดือนมกราเดือนเดียวนะเห็นไหมผมทํามาตั้งแต่เดือนกันยกรดาครับเออเดือนก่อนได้ตังมากกว่านี้อีกขอบวกเดือนธันวาเดือนธันวาสามสิบเอ็ดวันผมไดมาห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันครับเสียภาษีเต็มครับทําไมถึงกล้าเปิดให้ดูก็เพราะเสียภาษีครับ <ấy> จ่ายภาษีเต็มครับ mumbles. นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูรายการโอนอีกทีหนึ่งนะ เอออันนี้ของเดือนธันวาของของเดือนพฤศจ,จิกาครับหกแสนกว่าฮะเชื่อเถอะเส้นทางการปลดหนี้อะ่ะมันมีความสุขได้เว้ยถ้าคุณเลือกบริษัทที่ถูกต้องและยศบอกเลยอินดีมอะ่ะแม่งใช่ที่สุดแล้ว